สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับทุกคน ผม PX18 หรือจะเรียกว่า ZipPatch ก็ได้นะครับ
พี่ซิปแพชมีงานอดิเรกอะไรบ้างคะ
งานอดิเรกก็คือเล่นเกมนี่แหละครับ ร้องเพลง เล่นดนตรี
โหแสดงว่าต้องเก่งเทพมากแน่ๆเลย งั้นช่วยแสดงความสามารถพิเศษให้เราดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเป่าขลุ่ยด้วยจมูกให้ทุกคนฟังหนึ่งเพลงนะครับทุกคน
โอ้โห ต้องบอกเลยว่ารูจมูกของพี่ซิปแพชเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ก็เรื่องจริงผ่านจอมากค่ะทุกคน ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะคะ <laughs> ฝากอะไรทิ้งท้ายให้กับผู้ชมหน่อยค่ะ
อย่าลืมโหวต PEX18 หรือว่า ZipPatch คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย แฮม